น้องลงมานี่เลยนะครับ
อ่ะครับ
น้องลงมานี่เลยนะครับ
เออครับครับแป๊บแป๊บกูหยุดมอไซค์แป๊บมึงรีบไปไหนเนี่ย
ลงมานี่เลย ตามพี่มา อืม
อืมอืม
stop มอไซค์ stop นี่นะน้องเห็นรถพี่ไหม
อืมรถชนแม่งนี่ เห็นครับ
น้องเห็นรถพี่ไหม
เห็นครับ
น้องต้องเอาแว่นพี่ไปใส่ไหมเนี่ย น้องมอง
ไม่ต้องหรอก
ไฟพี่มันทำจากเพชรเข้าใจไหมมันทำจากเพชรแต่เพชรกันหยับ
ฮะ โอ้โหเพชรเต็มหน้ากูเลย
น้องรู้จักไหมฮะพี่กราบตีนพ่อแม่กว่าจะได้รถคันนี้มามันยากแค่ไหนน้องรู้หรือเปล่าฮะ
โอ้โหพี่ทำผมแรงมาก โอ้พี่ผมขอโทษครับ พี่ใจเย็นนะ
พี่จุดธูปบูชาพ่อแม่ตั้งสี่ห้าวันนะเนี่ยกว่าจะได้คันนี้มาเนี่ย
ให้ผมเจ็บผมขอโทษครับ
ขอโทษเราหายหรือไงฮะ เมียก็มีชู้คู่เกย์กูก็ไม่รักมึงฮะ
โอ้ย
กูโมโห กูโมโห
เออพี่ครับคือผม
ลงที่มึงเนี่ย
ผมขอโทษโอ้ยโดนอีกแล้วกูยังไม่ได้มองเลย
มองหน้าหรือไงมองหน้าเหรอฮะ กระจกรถกูเนี่ยมาจากแอสการ์ดมึงรู้ไหมฮะ
ไอ้ตบตีคนอื่นให้ไปทำไมอย่าไปตีทำไม
นาซาต้องไปบินเอามานะเฮ้ยอย่าเสือกอย่าเสือกไม่อย่าเสือก
โหรถหรือยานอวกาศวะเนี่ยอย่าพูดดีกว่านะ
เฮ้ยแล้วไปทำร้ายเขาทำไมน่ะนะ ผมรู้เท่าไม่ถึงการครับ ผมรู้เท่าไม่ถึงการ มึงทำกระจกไฟรถกูแตกแล้วกูจะขับยังไงเนี่ย
ครับ ครับผม
มึงกราบมันเดี๋ยวนี้มึงจะกราบรถกูไหมกราบไหมตอบตอบน้องตอบน้องตอบว่ากราบกราบเลยน้อง
ครับคุณต้องกราบใช่ไหมเนี่ยเออคือคือผมเออเออเออ เอาครับเอากูกราบก็ได้เอาเอาที่ผมสบายใจนะ
กราบนี่ดีมาก ขอโทษรถพี่
ครับผมครับ
หายกันนะไปที่กูตบมึงถือว่าหายกัน
รถหรือพาเครื่องวะเนี่ยชิบหาย
เจ้า แล้วทำไมมึงต้องเดินไปเดินมาด้วยเนี่ยฮะ กูไม่อยากได้หรอกกูมึนอยู่